เป็นยังไงจ๊ะ ว้าว ได้แล้วอุ้ยหอมคักพี่น้อง อืม มาเด้อ มาเด้อข้าวต้มกล้วยเด้อวันนี้เด้อ
สวัสดีจ้า สบายดีวันหยุดพี่น้อง วันนี้วันหยุดเป็นวันว่างพักผ่อน แต่ว่ามื้อนี้สิบ่ได้พักผ่อนพี่น้อง สิพากันเฮ็ดข้าวต้มกล้วย เอาไว้จัดงานอ่าสังสรรค์ลูกทุ่งอ่าต้อนรับปีใหม่ลาวนี่นะลาวไทยเขมรนี่นะ
Bah, tu fais comme ça, tu vois? Comme ça. Après, hop, ça tire
อือฮึ
comme ça. Dans le zéro. Et tu mets le corde ici. Quand tu tires sur le bâton, le corde, après.
วันนี้มาเฮ็ดข้าวต้มผัดกันพี่น้องก็แช่ข้าวไว้จักสองสามชั่วโมง เสร็จแล้วก็เอาอะนะมาผัดใส่กันกับกะทิ ใส่เกลือ ใส่น้ำตาลลงไป แล้วก็เตรียมกล้วย เตรียมใบตองเท่านั้นละใบตองเมืองนอกก็แม่นใบตอง แช่ตู้เย็น <laughs> อ่าดีที่สุดก็แม่นนี่ละถ้าใบตองสดมันก็แพงโพดเนาะล่ะอ่าพอเราผัดข้าวได้เรียบร้อยแล้วเราก็มาเตรียมห่อพี่น้อง ใบตองตู้เย็นนี่มันง่ายตรงที่ว่าบ่ต้องอ่ามันบ่แตกง่ายนะจ๊ะอ่าถ้าเราอั่นเอาออกมาอ่าปล่อยไว้ให้มันเย็นแล้วก็อ่าตัดแล้วก็เช็ดใบตองได้เลยแล้วก็เอามามาห่อแบบง่ายๆธรรมดาธรรมดาอ่าวิธีการห่อนี่มันสิมีกันหลายวิธี แล้วแต่ว่าเราสะดวกวิธีใดสำหรับอันน่ะไอดานี่ว่า แบบนี้นี่ห่อง่ายที่สุดสำคัญว่ามันแซ่บบ่ทางในเนาะจ้ะอ่าถ้าผู้ใดมักมันมักหวานเฮาก็เรื่องมันเรื่องหวานเฮาก็อั่นเฮ็ดตามใจเจ้าของดอกล่ะ แต่ว่าวิธีทำหรือกะวิธีอ่าผัดอิหยังก็แบบเดียวกันพี่น้อง มาข้าวแล้วแล้วก็มาข้าวแล้วแล้วก็เอามาผัดใส่กับกะทิแล้วก็ใส่น้ำตาลใส่เกลือเออเสร็จแล้วก็มาห่อเออตัดตัดใบตองแล้วมาห่อใส่กล้วยเท่านั้นได้ง่ายๆเด้อพี่น้องอ่าเพิ่นขายกันอยู่ตลาดกะชิ้นละยูโรกว่ายูโรยูโรยี่สิบยูโรสามสิบแต่ว่าส่วนไอดานี่จะเอาไปขายงานนั้น สังสรรค์นี่ไอดาขายแค่หนึ่งยูโรนะคะ เพราะว่าเฮามาอ่าบ่ได้แม่นว่าตั้งใจว่าสิไปเอากำไรอิหยังนำหมู่ก็เฮ็ดไปให้มันมีอั่นอ่าของหวานมีขนมอิหยังให้ได้เลือกหั้นนะเวลาเฮามางานเนาะนั่นแหละเออวันนี้ห่ออ่าเตรียมว่าสิห่อจักห้าหกสิบห่อพี่น้อง แต่ว่าข้าวต้มกล้วยนี่ไปไสงานใดก็ขายได้ขายดี ขายนี่ในในลักษณะที่ว่าคนมักกินน่ะจ้ะอืมแล้วก็มันก็ง่ายก็บ่เข้าใจอั่นคันมีเวลาก็เฮ็ดกินเองมันก็บ่ได้แพง มันก็ถูกก่อนหลายนะ แค่มีเวลาเราก็เฮ็ดเฮ็ดใส่ตู้แช่แข็งไว้ เอาไว้ เวลาเราต้องการก็เอามาอุ่นกิน เอาเราจะเอาไปปิ้งอีกก็ได้แบบนี้เนาะ แล้วแต่เราดอก เออ เห็นบ่คะ เสร็จแล้วเราก็เอามาห่อ เออ ห่อแล้วก็เอาไปนึ่งเท่านั้นนะ เห็นบ่ เออ ถ้าใบตองเลยถ้าใบตองมันแตกเราก็บ่เอาเราก็เอาทิ้งไป หรือไม่ก็จะมาซ้อนกันก็ได้ อืม สำหรับไอดานี่พับเข้ามาแล้วก็พับซ้ายพับขวาแล้วก็กลับหลัง เออ นี่มันเป็นสไตล์นี้นะจ๊ะ เออ มันจะง่าย เสร็จแล้วก่อนเราสิไปนึ่งเราก็ต้องทาน้ำมันให้มัน ให้มันอ่ามีสีสันเวลาเรานึ่งออกมาแล้วมันสิเป็นสีงามหั้นนะ นั่นล่ะ เสร็จแล้วก็ไปนึ่ง ไปนึ่งแล้วก็บรรดาอันนะ อันคุณตากับหลาน อันนั่งอันเล่นอยู่นี่ก็เบิ่งหม้อไป วันว่างเนาะเพิ่นก็เฮ็ดกิจกรรมวันว่างกับหลานพู้นน่ะ พากันดื่มชนแก้วกันนั่นสองอันตาหลานเพิ่นนั่น
นี่เจอหน้าก็รู้ว่าอาจารย์ จากกันนานแต่ก็ยังจำได้
เสร็จแล้วหน้าตาก็เป็นจั่งซี้พี่น้อง หนึ่งสองซึ่งก็ได้ห้าหกสิบก้อน ห้าหกสิบชิ้นก็คือห้าหกสิบยูโรนะคะ ต้นทุนก็ประมาณยี่สิบยูโร เสร็จแล้วก็คือกำไรสี่สิบถ้าว่าผู้ใดสิเฮ็ดขายเนี่ยนะ มันแบบโอ้ยสบายๆพี่น้อง เงินนี่หาเฮาขยันเฮาก็ได้เงินนั่นล่ะ